เนี่ยถ้าเกิดเขาเขาทำบนนี้เขาทำไปขายไม่ไม่ใช่ให้เดินใช่ไหม เนาะน่าจะเอาไปขายเลยเหรอก็เดี๋ยวเขามีที่เดินให้เดินเลย
อืมก็มีที่ให้เที่ยวในเลยข้างในเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้หรือเปล่าที่เราจะได้ตั้งแคมป์อ่ะ
แล้วคนเขาจะเข้ามาเป็นไหนวะ
มีชิงช้าไหมอ่ะ ที่ชิงช้าไหม ฮะ มันคืออะไรโอ้ชิงช้า
The Sunset
ซัน
Farm เออแล้ว ข้างในนี้แล้วคนเขาจะเข้ามาได้ไงเนาะ
หรือว่าต้องแลกบัตรเข้ามาแบบเรา ก็ไม่ใช่คนพื้นที่ก็ไม่ให้เข้าไม่เหรอวะ คนพื้นที่พาเข้า เบบี้เลิฟ นี่ไงก็เขาเข้าเขามาถ่ายเทเลทับบี้นี้ไม่ใช่ส้ม
เหรอเขาใส่เทเลทับบี้นี่ไง
ใช่ไหม
เทเลทับบี้ L O V P
แต่มันรกมากเลยนะพี่เขต
เฮ้ยไม่มีคนเข้ามานานแล้วนะ
อืม
มองไปมองมาน่ากลัว น้องทาแล้วเท่าบี้ เราจะไปเก็บที่กับแคมป์เมื่อไหร่
เทเลทับบี้ ยี่สิบสี่
ให้วิ่งสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ลาลา
โอ้
เพิ่ม
วางไว้นี่ได้ไหม
ได้
จิงกี้วิงกี้ เจสซี่ ลาลา
โอ้
เขาปิดไม่ให้เข้ามาเปล่าวะ มันก็มีรอยรอยที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีอะไรนะครับเนาะ
อืม